ตัวเต็มโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับกับภาพความทรงจำสุดท้ายของดาเคนคุงสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ทั้งหลายสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอเป็นตัวเต็มของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับแล้วก็จะเป็นการ confirm อย่างชัดเจนแล้วเนาะเกี่ยวกับประเด็นของดาเคนนะครับโอเคไม่อยาก spoil เยอะไปรับชมตัวเต็มกันดีกว่าบอกเลยเลยครับว่าก็เป็นอีกหนึ่งตอนนะครับที่น่าประทับใจนะครับกับภาพความทรงจำสุดท้ายของดาเคนโอเคอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณให้อย่างนั้นมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆหากกดแล้วไปรับชมนะครับจะเรียกความสนุกความมันได้ป่ะเอาเป็นว่าความประทับใจของคุณกันเลยดีกว่าโดยเหตุการณ์ของโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม นะครับถูกเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ดราเคนนั้นนะครับถูกลูกน้องของโรคุระทันไดยิงปืนเข้าใส่เขานะครับในตอนนี้นะครับรถโรงพยาบาลนะครับได้มารับตัวดราเคนนะครับเพื่อไปรักษาตัวนะครับทาเคมิจินั้นพยายามนะครับจะวิ่งเข้าไปเพื่อดูอาการของดราเคนนะครับแต่ก็ถูกนะครับเจ้าหน้าที่นั้นกันเอาไว้ส่วนเซนจูในตอนนี้นะครับก็ร้องไห้ฟูมฟายออกมานะครับเมื่อได้เห็นภาพดราเคนในตอนนี้นะครับสภาพย่ำแย่แบบสุดๆตัดไปที่ดราเคนนะครับที่ตอนนี้เขานอนนะครับแล้วก็สภาพย่ำแย่แบบสุดๆเลยนะครับซึ่งในตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วงห้วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาแล้ว สาม สอง หนึ่ง โดยมันจะเป็นภาพนะครับที่ดราเคนนึกถึงนะครับในช่วงห้วงเวลาสุดท้ายในชีวิตของเขาโดยเหตุการณ์ถูกย้อนไปนะครับวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้า โดยจะเป็นช่วงเวลานะครับที่พระอาทิตย์นั้นกำลังจะขึ้นนะครับโดยในตอนนี้นะครับเหล่าผู้นำแก๊งโตมันนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าหน่วยหรือรองหัวหน้าหน่วยนะครับกำลังขับรถของตนเองนะครับเพื่อไปที่ชายฝั่งเพื่อพวกเขานั้นนะครับจะได้ไปพบแสงแรกนะครับที่กำลังจะขึ้นครั้งแรกนะครับในปี สองพันห้า โดยในระหว่างนะครับกำลังขับรถมอเตอร์ไซค์กันไปนั่นเองนะครับพวกเขานั้นก็กำลังพูดคุยกันโดยดาเคนนั้นนะครับกำลังสอบถามเกี่ยวกับวีรกรรมนะครับของบาจิอยู่นี่บาจิที่นายเนี่ยไปมีเรื่องกับพวกโอลิมปัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้บาจินะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นเขานะครับก็ทำสีหน้านิ่งเฉยแล้วก็ตอบกลับนะครับดาเคนไปแบบ cool ๆนี่ดาเคนไอ้เจ้าพวกนั้นเนี่ยมันเป็นเพียงแค่กลุ่มกระจอกกลุ่มหนึ่งเท่านั้นฉันเนี่ยสามารถจัดการเจ้าพวกนั้นได้แบบง่ายดายเลยด้วยซ้ำเมื่อบาจิพูดจบนะครับก็เลยหันไปหาคู่หูของเขาในทันทีใช่ไหมล่ะจีฟูยุจีฟูยุก็ตอบรับกลับไปนะครับกับคำพูดของบาจิในทันทีใครก็ตามที่ริอาจมาเป็นศัตรูกับคุณบาจิไอ้เจ้าคนนั้นเนี่ยก็ต้องถูกฉันกับคุณบาจิเนี่ยจัดการอยู่แล้วล่ะดราเคนนะครับเมื่อเห็นแบบนั้นนะครับจึงพูดตักเตือนจีฟูยุในทันทีว่าแต่ว่านายเนี่ยก็ระวังละกันอย่าหักโหมมากไปล่ะกับคำสั่งของบาจิดราเคนนะครับก็เลยสอบถามนะครับสไมลี่ต่อนะครับกับสถานการณ์การมีเรื่องของสไมลี่ในตอนนี้ว่าแต่ว่าเรื่องของนิโทโรของอากาสกะล่ะสไมลี่สไมลี่นะครับก็เลยตอบกลับไปด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับก็เหมือนปกตินั่นแหละฉันจัดการเจ้าพวกนั้นไปสบายหรือใช่ไหมแองกลี่แองกลี่นะครับก็เลยตอบไปจริงๆแล้วเนี่ยสไมลี่เนี่ยก็ทำเกินไปจริงนั่นแหละฉันก็เลยต้องหยุดสไมลี่นะดาเคนคุง ฮักไคนะครับที่เขานั้นกำลังขี่มอไซค์ไปด้วยก็ได้ยินนะครับการพูดคุยนะครับการมีเรื่องกันของแต่ละหน่วยนะครับก็เลยพูดชื่นชมแหละครับว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าแก๊งโตมันของพวกเรานั้นเนี่ยเป็นแก๊งที่โคตรใหญ่ขึ้นเลยเนาะปาจินที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับก็เห็นด้วยกับคำพูดของฮักไคก็ใช่ในสิเพราะว่าผู้นำของเรานั้นเนี่ยเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดอัคไคนะครับก็เลยพูดกับมิสยะแหละครับว่าไมกี้เนี่ยเขากำลังเคลื่อนไหวเร็วๆนี้ใช่ไหมล่ะดราเคนนะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีเบื้องหน้าของโตมันนั้นน่ะก็คือไมกี้ผู้ไร้เทียมทานยังไงล่ะโดยในตอนนี้นะครับก็จะเป็นภาพนะทุกคนกำลังขับมอไซค์กันอยู่โดยจะมีไมกี้นะครับนำหน้าอยู่นะครับมิสยะก็เลยพูดเลยแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกเหงาเหมือนกันที่เห็นไมกี้นะครับนำหน้าอยู่ไมกี้นะครับที่กำลังขับมอไซค์นำหน้าอยู่นะครับเมื่อเห็นนะครับว่าเพื่อนๆนั้นขับรถมาช้าเหลือเกินนะครับก็เลยโวยวายในทันทีนี่พวกนายน่ะช้าเกินไปแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นหรอกพวกนายเดี๋ยวเป็นเต่าหรือไงฮะและในที่สุดนะครับทุกคนก็มาถึงแล้วนะครับสถานที่ที่พวกเขานั้นกำลังจะดูพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหที่นี่เนี่ยดาวเยอะเป็นบ้าเลยแต่ดูเหมือนว่าบาจินั้นนะครับที่มาถึงตรงนี้นะครับเขานั้นรู้สึกหนาวสุดๆเลยนะครับก็เลยใช้นะครับให้จิฟูยุกับฮักไคทั้งสองคนไปหานะครับอะไรอุ่นๆนะครับมาให้พวกเขากินหน่อยนะครับแล้วก็กำชับเลยแหละครับว่าให้รีบไปรีบกลับมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับเห็นพระอาทิตย์ขึ้นซึ่งในตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตีสี่นะครับก็เลยถามกันใหญ่เลยแหละครับว่านี่เพิ่งตีสี่เนี่ยแล้วเมื่อไหร่พระอาทิตย์จะขึ้นและตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านะครับทุกคนก็บ่นแหละครับอากาศมันหนาวสุดๆเลยนะครับดาเคนก็เลยชวนทุกคนนั้นว่าเฮ้ยพวกนายไปวิ่งกันเถอะก็เล่นเอาทุกคนแบบโวยวายแหละครับว่าเฮ้ยนายล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยดาเคนแต่ในระหว่างวิ่งนั่นเองนะครับก็มีคนถามแหละครับว่าหัวหน้าหน่วยที่ห้านะครับอย่างมุโจทำไมนะครับไม่มาที่นี่ด้วยนะครับก็มีคนบอกแหละครับว่ามุโจบอกว่านะครับการขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นอะไรที่มันยุ่งยากไปหน่อยนะครับสไมลี่เนี่ยก็เลยโวยวายเลยแหละครับว่าอีฉันจะฆ่าแกนั่นก็ feel โวยวายแหละครับมุโจนั้นนะครับไม่มากับเพื่อนนะครับเนี่ยซึ่งจริงๆพวกเราก็รู้นะว่าไอ้มุโจนั้นทำไมมันเป็นคนแบบนี้นะครับและในระหว่างนะครับที่กำลังวิ่งวิ่งนะครับเพื่อทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นอบอุ่นนะครับทางด้านของฮักไคกับจีฟูยุนั้นนะครับก็ซื้อของกินนะครับเพื่อทุกคนอุ่นนั้นกลับมาแล้วฮักไคนะครับกับจีฟูยุเมื่อเห็นนะครับก็เลยถามในทันทีนี่พวกนายทำอะไรอยู่น่ะพวกนั้นนะครับไอ้พวกที่วิ่งเนี่ยก็เลยบอกเลยแหละครับอ๋อพวกฉันเนี่ยกำลังวิ่งอุ่นเครื่องอยู่น่ะและที่ฮาเลยนะครับไอ้ที่วิ่งกันหัวหน้าหน่วยแต่ละคนนั้นน่ะไอ้ปาจินนะครับคืออยู่ทางท้ายสุดเลยด้วยความที่ว่าอ้วนนะครับวิ่งตามคนอื่นไม่ทันนะครับและตอนนี้นะครับทุกคนก็กำลังพักเหนื่อยกันอยู่นะครับมิสยานะครับก็เลยพูดเลยแหละครับว่าโอ๊ยตอนนี้เนี่ยแสงเริ่มสว่างแล้วแต่ดาเคนนั้นนะครับเขาสังเกตเห็นนะครับว่าในตอนนี้ทางด้านของไมกี้นั้นนะครับไปยืนนะครับเพื่อจะรอดูนะครับทางด้านพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นอยู่นะครับดาเคนนะครับก็เลยถามไมกี้ในทันทีนี่ไมกี้ว่าไงอ่ะไมกี้นะครับก็เลยตอบกลับมานั่นไงพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเปยังนะครับก็เลยพูดในทันทีนี่ปาจินนายตื่นได้แล้วแสงแรกของปีนี้มันขึ้นแล้วนะปาจินไมกี้นะครับที่ตอนนี้นะครับเขายื่นมือไปข้างหน้านะครับแล้วก็กำลังพูดกับดาเคนนี่เคนจินฉันจะครองโลกทั้งใบนี้ไว้นะดาเคนนะครับก็เลยพูดกลับไปในทันทีแน่นอนอยู่แล้วเพราะพวกเรานั้นจะพิชิตทั้งประเทศซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้เห็นนี้นะครับเป็นภาพในอดีตของดราเคนนะครับแล้วก็ดราเคนนั้นนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังนอนโรยรินอยู่เขาร้องไห้ออกมานะครับแล้วเขาก็บอกเลยแหละครับว่า ฮ่าน่าขำจริงๆเลยนะนี่เนี่ยเหรอภาพสุดท้ายของฉันภาพกับฉันเนี่ยที่อยู่กับแก๊งโตมันสินะเอมม่าฉันเนี่ยกำลังจะไปหาเธอนะแล้วก็เป็นภาพจบนะครับเป็นภาพแบบว่าเป็นภาพในจินตนาการของดาเคนนะครับที่เอมม่านั้นนะครับมาจากสวรรค์นะครับกำลังรับตัวดาเคนขึ้นไปอยู่กับเธอนะครับแล้วก็เป็นการจบไปสำหรับโตเกียวรีเวนเจอร์ในตอนที่สองร้อยยี่สิบสามนะครับก็น่าจะเป็นการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าดาเคนนั้นได้เสียชีวิตนะครับก็เป็นอะไรที่มันเศร้ามากๆเลยนะครับในเรื่องต่อจากนี้เนี่ยก็เกินที่จะคาดเดาเลยแหละครับว่าเป็นอย่างไรนะครับใครเป็นแฟนคลับดาเคนก็อย่าลืมแล้วกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวที่สำคัญต่อเรื่องมากๆเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอะไรหรืออะไรก็ได้อยากจะรับชมอะไรนะครับคลิปเกี่ยวกับโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ request มานะทำให้แน่นอนนะครับช่วงนี้เนี่ยจะทำนะครับหลายเรื่องเลยก็ฝากในการกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้และเหมือนเดิมหากแบบว่าใครนั้นนะครับแบบว่าเอออยากจะรับชมเรื่องใหม่ๆอ่ะก็สามารถ request มาได้นะครับจะจัดให้ตามคำขอแน่นอนสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ